สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี้จะมารีวิวเครื่องกลึงเล็กนะครับสำหรับสายใครที่ อยากเริ่มต้นเกี่ยวกับสายงานนี้นะครับ ก็เซตนี้ผมเบิกใหม่มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ มาทดลองงานดูนะครับว่าใช้ดีไหมนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับ 2 อาทิตย์ ก็มีแต่ปัญหาที่กำแพงบ้านผมแค่นั้นแหละฮะนอกนั้นก็ไม่มีนะครับ ก็ ถ้าของแถมทั่วๆไปจะมีแค่นี้นะครับ พวกนี้แล้วก็ดอกสว่านธรรมดานะครับ ส่วนพวกมีดจริงๆเขาไม่ได้แถมให้นะครับ แล้วก็ สายงานก็จำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็ไม่ได้แถมให้นะครับ แต่อันนี้ก็ถ้าใคร สนใจ ชุดที่ผมปล่อยผมให้หมดเลยนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟันจับนอกจับในชุดที่ติดเครื่องนะครับ แล้วก็มี อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ฟันเฟืองพวกเกลียว กลึงเกลียวนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ชุดนี้ปล่อยนะครับ ก็มีชุดนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะครับ เอาไว้ รับมีด รับดอกสว่าน รับ insert เม็ดมีด insert ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ซื้อมาเขาจะให้มาแค่แผ่นหยาบกับแผ่นหยาบมากนะครับ ส่วนแผ่นนี้ต้องซื้อเอาเองนะครับ ชุดนี้ก็ปล่อยพร้อมกันครับ เซตนี้แล้วก็เซตนี้ครับ ใครจะไปตั้งตัวตั้งงานทำ เริ่มสตาร์ทที่ งานเหล็กงานไม้งานอะไหล่มอไซค์งาน DIY ต่างๆนะครับ ใช้ได้ใช้ดีนะครับ ผมก็ กลึงมา 2 สัปดาห์แล้วครับ เต็มเปียแล้วครับ อันนี้มีที่เก็บไปทิ้งอีกนะครับ ก็สิ่งที่ได้ก็จะมีเซตนี้นะครับ อันนี้เซตที่แถมอยู่แล้ว อันนี้ นี่นะครับ แล้วก็มียันศูนย์ตัวหลังครับ แล้วก็เนี่ยผมเร่งให้ดู มันจะปอกหลังได้ครับอันนี้ เนี่ยครับ อันนี้มันจะเดินปอกหลังเดินตัวนี้มันจะค่อยๆหมุน ตัวนี้ยกขึ้นนะครับ ก็รอบเร่งได้ประมาณพันนิดๆครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีตัวนี้แถมให้นะครับ เซตนี้ แล้วก็เม็ดมีด กับด้ามมีดที่ใช้งานกลึงงานจริงๆ เหมือนเครื่องใหญ่ๆทั่วไปครับ อันนี้ให้ด้วยนะครับ นี้ให้หมดเลยนะครับ ก็งบ 30K นะครับ ก็มีตัวนี้ยันศูนย์ มี ตัวนี้นะครับ วัดค่าของชิ้นงาน ตะบงตะไบตัวนี้ แล้วก็นี้นะครับ เซตนี้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เซตชุดนี้อีก ก็งบ 30K ครับ ใช้งานทำงานได้เลย กลึงงาน ได้จริง คิดเงินลูกค้าได้จริง ก็ตัวนี้ปรับองศากลึงชาม นอกชามใน PCX มี O Fino คลิก 125 150 160 ได้นะครับตัวนี้ มีตั้งองศาผมขีดไว้มี mark ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ใครจะสนใจไปต่อยอดสายไหนก็ ลองคุยกันได้ครับ ตัวนี้มีที่ตั้งเซตนี้งบ 30K นะครับ ก็มีของแถมกับ รายละเอียดที่บอกให้ตามนี้นะครับ เครื่องทดลองงานมา 2 สัปดาห์ครับ ก็ใครสนใจลองสอบถามได้นะครับ อะไรที่ผมพอทำให้ได้ หรือเป็นจิกทำแบบจับ หรือว่าเป็นอะไรที่ พอ ช่วยกันได้ save กันได้ ผมช่วยได้ ผมทำให้นะครับ ขาดเหลือนิดหน่อย อันไหน ขาดเหลือศูนย์ไม่ตรงอะไรผมยกขึ้นเครื่อง milling ให้ได้นะครับ เซตตัวนี้เอาไว้ อันนี้ก็จำเป็นนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเซตนี้ไม่เอาก็ลดให้ได้นะครับ เซตนี้ แต่ส่วนตัวถ้าจะคิดจะทำจริงจัง ก็มีไว้ก็ดีครับ เพราะว่าเม็ดมีด ถ้าเวลามันสึก มันกลึงแล้วมันผิวไม่สวยก็ จะเปลี่ยนอย่างเดียวนี่มันก็หลายตังค์อยู่นะครับ อันนี้รับ 10-20 ครั้งก็ได้ทุนคืนแล้วครับ เวลาเม็ดเนี่ยครับ เม็ดมันสึกเนี่ยครับ เม็ดหลายตังค์นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เผื่อใครสนใจเป็นแนวทาง หรือว่าจะเริ่มต้นกับเครื่องกลึงเล็กก็ลองดูตัวนี้ได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ